คอลและมีอะไรอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นจากคนหน้างาน แล้วสุดท้ายรวมกันไปตอบโจทย์ว่า ภาวะตกเลือดหลังคลอดลดลงนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของที่เราเรียกว่าเป็น issue based นะครับ วิจัยแบบนี้อาจจะเกิดในโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งอย่างเดียวก็ได้ ในหลาย ๆ พื้นที่ตั้งแต่ อี อาร์ ตั้งแต่ห้องคลอด ตั้งแต่อะไรทั้งหลายนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ตรงนี้เราจะมองว่าตรงนี้เป็น issue based แต่ถ้าเป็น area based เรามองอย่างนี้ครับว่า ในพื้นที่ชุมชนอาจจะมีปัญหา เป็นในระดับของชุมชน แต่มันมีโปรเจกต์ R2R ย่อยๆ หลาย ๆ เรื่องที่ไม่ใช่เป็น issue เดียวกัน แต่มันตอบโจทย์ให้ชุมชนมี หรือประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของ area base เพราะปัญหานี้เป็นปัญหาเฉพาะของ area นี้ของชุมชนนี้นะครับ แต่เราก็จะพบว่า สอง เรื่องนี้มันมี overlap กัน บางเรื่องมันเป็นทั้ง area
และ issue
และ issue อย่างกรณีอย่างนี้มันก็ชัดเจนว่ามีทั้ง
ใช่ ใช่
area และ issue ร่วมร่วมกันนะครับ
area และ issue
แต่การแบ่งประเภทนี้ความสำคัญมันคงอยู่ที่ว่า ทำอย่างไรให้หน้างานได้เรียนรู้ด้วย
ด้วยตัวเองใช่ค่ะ
ได้เรียนรู้ด้วย เพราะว่าเราเราพบแล้วครับว่า เมื่อไหร่ที่คนหน้างาน กระหายที่อยากจะปรับปรุงงาน
ต้องค่ะ
เมื่อนั้นเขาอยากไปค้นหาความรู้ และเวลานั้นแหละครับ วิจัยที่เกิดขึ้นกับคนหน้างานเริ่ม แต่งงานกัน เพราะว่า ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าคนวิจัยก็วิจัยไป คนทำงานก็ทำงานไปสองคนนี้เขาหย่าจากกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ทำงานไป
แต่ R2R จะมาทำให้เขาแต่งงานกันตอนที่
โดยมี เอช เอ เป็นพ่อสื่อนะคะ
เอช เอ
ค่ะค่ะ
เป็น เจ้าภาพ
เป็นพ่อสื่อเอาเจ้าภาพจัดงานแต่งงานก็ได้อ่า
<laughs> เป็นพ่อสื่อด้วย ซึ่งซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นประเด็นที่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 สำคัญ และผมเชื่อว่า ถ้าแต่ละจุดใน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนี่ย เก็บข้อมูลในโปรเจกต์นี้และและในขณะเดียวกันมีประเด็นวิจัยย่อยๆ
ใช่ค่ะ
ประเด็นวิจัยย่อยๆผมเชื่อว่าเราจะได้องค์ความรู้มหาศาล
ค่ะ
มหาศาลและไม่สามารถหาได้ที่ใดในโลก หาได้เฉพาะที่ประเทศไทย
โอ้โหใช่
และมันเป็นองค์ความรู้ที่เกิดมาจากคนหน้างาน
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่ามันมันเหมือนที่อาจารย์โกมาศพูดนะว่าเป็น ความรู้มือหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่ไปเอา จาก
จากคนอื่น
literature ซึ่ง literature เป็นเป็นเป็นความรู้พื้นฐาน
ใช่ค่ะ
และเราเอามาปรับใช้และได้เรียนรู้แล้วว่ามันมีองค์ความรู้ที่เหมาะเฉพาะของเรา และตอบแก้ปัญหาของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่า ผลงานวิจัยแบบนี้ตีพิมพ์ได้
ค่ะ
เพราะว่า คุณค่าของงานวิจัยไม่ได้อยู่ที่ ระเบียบวิธีวิจัยที่ซับซ้อน
ถูกต้องค่ะ
สถิติที่ยากๆ แม้แต่เราก็ยังไม่เข้าใจ แต่มันอยู่ที่คำถามที่ดี แล้วมันไปตอบโจทย์ปัญหาของคนอื่นด้วย ที่ถูกละเลย นะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นโจทย์ที่ที่เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ เรียนว่าด้วยโครงสร้างของเครือข่าย R2R ที่มีอยู่ ผมก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาแชร์ร่วมกันแล้วก็ต้องมีการประชุมเพื่อพูดคุยกันว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
บทบาทของเครือข่าย ต่อการไปช่วยเป็น facilitator ไป
ค่ะ
facilitate
ค่ะ
ไปช่วย mentor หรือ coaching ก็แล้วแต่ให้แต่ละหน้างานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีโจทย์ที่แตกต่างเพิ่มเติมและเก็บไปด้วยเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เชิดมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เชิดนะคะ จริงๆอาจารย์ทำให้เราต่อยอดจินตนาการนะคะอาจารย์ยืมสไลด์ยืม PowerPoint นี่นะคะ สิ่งที่งานตรงนี้กำลังจะเคลื่อนได้ เพราะว่ามันเป็นความต้องการของคนหน้างานนะคะ เพราะว่ากลุ่มโรงพยาบาลที่มารวมก่อนที่เราจะทำเรื่องอะไรเราคุยกับเขาทุกคนนะคะแล้วทุกคนมีความต้องการเหมือนกันว่าอยากจะทำเรื่องตกเลือดหลังคลอด เราไม่ได้บังคับขู่เข็นนะคะ แต่มันเป็นปัญหาของคนหน้างานจริงๆที่มาคุยกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้ววันนี้เราโชคดีมากยิ่งกว่าถ้าเราเห็น PowerPoint ตรงนี้นะคะว่าเรามีโรงพยาบาลที่กระจายอยู่ สิบสอง สิบสาม เขตบริการ เมื่อกี้อาจารย์เชิดกรุณาบอกว่าเรามีเครือข่าย R2R ที่กระจายอยู่เช่นกัน สิ่งที่นุ้ยกำลังจะชวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โรงพยาบาลทำก็คือว่า เรามีคนที่เป็น mentor จับตามเขตบริการแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โรงพยาบาลนี้ นอกจากเขาจะได้พัฒนาเรื่องตกเลือดหลังคลอด คนห้องคลอดที่เป็นหน้างานจะได้พัฒนาศักยภาพการทำงานวิจัย ที่เกิดขึ้นในเนื้องานในตัวตนแล้วเป็นสิ่งที่เขาอยากทำไม่ใช่สิ่งที่เราพุชนะคะแต่เป็นสิ่งที่เขา need แล้วก็ want แล้วที่สำคัญพอมันได้ภาพมานุ้ยยังไม่รู้เลยเมื่อกี้อาจารย์เชิดชัยบอกเลยว่ามันน่าจะทำเป็น R2R Meta ได้ แต่พอมันเป็น R2R Meta ได้มันได้ผลออกมามันจะขยับเป็น อาร์ ทู พี ได้ไหมคะ ฝันเรามากกว่านั้น ฝันเรามากกว่านั้นค่ะ
ผมผมคิดว่า ถ้า
ค่ะ
ประเด็นประเด็นมีสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยผมเชื่อว่า ถุงกรองเลือดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราประเมินที่เราเรียกว่า efficacy
ใช่
efficacy แปลว่า ทุกอย่างอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ถุงนั้นเนี้ย ช่วยในการประเมินปริมาณเลือดและลดอัตราภาวะแทรกซ้อนได้แน่นอน
อืม
เพราะวิจัยเนี่ยมีออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
คำถามหลายท่านก็บอกว่าแล้วเราทำไมต้องวิจัยอีก
ต้อง ใช่
มันจะไปตอบโจทย์อันที่สองครับเรียกว่า effectiveness แปลว่า ถ้าไปใช้ในบริบทที่เป็นชีวิตจริง
อือฮึ
คนใช้ไม่ใช่หมอสู
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พยาบาลที่ถูกเทรนหรือว่ามีประสบการณ์สูง
ไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ ค่ะ
แต่เป็นในพื้นที่ทุกๆที่ที่พยาบาลอาจจะเป็นพยาบาลจบใหม่ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
หมอก็ไม่ใช่หมอสูนะ เป็นหมอจบใหม่และมีหมอคนเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
ทั้งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ทำทุกเรื่องนะ
ถูกต้อง
มันยัง work อยู่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันมีผลในการลดหรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่เป็นเป็นเป็น issue ว่าเหตุใดเราถึงต้องต้องยังต้องมีวิจัยแบบนี้อีก
ถูกต้องค่ะ
แต่อย่างที่เรียนก็คือว่ามันเป็นไปได้ที่เมื่อทุกๆที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกันใช้แล้วเก็บข้อมูล
ใช่ค่ะ
แต่ในบริบทที่แตกต่างนั้นเขายังมีโจทย์ที่เขาสามารถที่จะพัฒนา
ถูกต้องค่ะ เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นได้
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเก็บทีเดียวทำ issue เดียวเนี่ยก็ยังได้อีกหลายอีกสักหนึ่งถึงสองโปรเจกต์ที่เขาคิดว่าจะต่อยอดเพื่ออะไรครับ
หลาย ใช่ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์เฉพาะพื้นที่ของเขา
พื้นที่ของเขาถูกต้องค่ะค่ะ
ผมว่าตรงนี้เป็นเป็น issue ที่สำคัญ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็หนูว่าพอมาถึงตรงนี้นะคะขออนุญาตย้อนกลับนะคะเพราะว่าอาจารย์แม่ของหนูเนี่ยฝันถึงถึงระดับที่ใหญ่มากกว่า policy แล้วด้วยนะคะวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันจริงๆแล้วก็คือที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยในฐานะหมอสูสามคนแล้วว่าเรามีฝันดวงเดียวกันในฐานะหมอสูเนี่ยฝันเพียงแค่อยากจะให้เห็นการคลอดของแม่นั้นปลอดภัยฝันเหมือนกันนะคะแล้ววัยเราก็ต่างกันเนาะอาจารย์เนาะอันนี้เราพูดเพื่อเห็น difference เนาะอาจารย์เนาะวัยเราก็ต่างกันสถาบันการศึกษาเราก็ต่างกันเราจบกันคนละที่เพศเราก็ต่างกันทุกอย่างเราต่างกันหมดเลยค่ะแต่แต่เรากำลังคิดเรื่องเดียวกันแล้ววันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันหนูคิดว่าอาจารย์วิบูลย์พันธ์น่าจะเกิดฝันต่อหรือเกิดแนวคิดหรืออะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะบอกกับพวกเราในฐานะที่หนูเป็นทั้งลูกแล้วก็ลูกศิษย์ด้วยนะคะ
คือจริงๆแล้วที่อาจารย์เชิดพูดนะคือสิ่งที่เป็นปัญหาของแพทย์ผู้ให้บริการพยาบาลผู้ให้บริการหรือบุคลากรอันอื่นด้วยซ้ำว่ามันมีระบบ system เข้ามาที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ และคำว่า system เนี่ยพอฟังดูแหมมันใหญ่เหลือเกินมันเกี่ยวข้องกับคนเยอะแยะอะไรต่ออะไรซึ่งเราเอื้อมไปไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตั้งแต่จบเป็นครูมาเนาะจนกระทั่งได้มีโอกาสมาทำงานในระดับบริหารก็ต้องต่อสู้กับ system เพราะนั้นนี่ตัวเองคิดว่าในพวกเราท่านที่ท่านที่นั่งอยู่ทั้งหลายเนี่ยนะคะท่านไม่ต้องไปมองตรง system ค่ะแต่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันเซิร์ฟกับ system ที่มันมันไม่เท่ากันมันไม่พร้อมมันไม่เหมือนกันคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่พัฒนางานอย่างดีแล้วก็ปรับงานของเราเข้าสู่ระบบที่มันไม่ได้ครบถ้วนและมันไม่เท่าเทียมกันนะคะแล้วพวกเราจะต้องส่งเสียงดังๆด้วยว่าจริงๆแล้วต้องมีคนสักกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นส่งเสียงดังๆไปนะคะว่า ไอ้ปัญหาง่ายๆนะคะแก้ง่ายๆเอาระบบมาประกอบเราอีกทีหนึ่งแหมมันจะวิเศษมากนะคะเพราะว่า ก็พูดอยู่เสมอว่าทำไมคนไข้ตายได้ไหมได้นะคะแต่ถ้าตายจากสิ่งหรือปัญหาที่ป้องกันได้เนี่ยเราจะเสียใจมากๆเราคิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็อยากให้อาจารย์เชิดชัยว่า คือเวลาเราทำงานเนี่ยก็จะมีคนหลายเลเวลจะมาบอกเสมอว่าโอ้ย R to R เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ เอ่อ อะไรอ่ะไม่ดีเท่าอย่างอื่นซึ่งตัวเองก็จะพูดทุกครั้งเลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะคะเพราะมันเกิดจาก เนื้องานเกิดจากสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันแล้วก็เกิดปัญหาทุกวันแล้วเรากำลังแก้ปัญหานั้นโดยเอางานวิจัยมาทำเป็น evidence base แล้วก็ที่พูดเมื่อกี้ที่หมอนุ้ยห้ามน่ะคือของฝรั่งเราก็ว่าว่าของงานวิจัยของเราคงจะวิเศษกว่าแน่ๆนะคะเพราะว่าเราทำจาก เป็นข้อมูลใหญ่ๆด้วยซ้ำอันนี้อาจารย์ก็อาจจะช่วยเสริมเติมให้น้องๆเขามั่นใจหน่อยนะคะ
ค่ะอาจารย์เสริมอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ ครับก็ขออนุญาตเสริมที่อาจารย์วิบูลย์พันธ์ได้ได้เอ่ยไว้นะครับ ก็คือว่า R to R เนี่ย มันก็คือวิจัยอันหนึ่ง R to R ไม่ใช่วิจัยชั้นสองต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เพียงแต่ว่าระเบียบวิธีวิจัยที่จะใช้ในการตอบโจทย์ปัญหานั้น บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องเป็นระเบียบวิธีวิจัย ที่เข้มข้น จนแม้กระทั่งรูเล็ดลอดไม่มี เพราะบางครั้งมันทำไม่ได้ในชีวิตจริง แต่เราต้องมั่นใจว่าความรู้ที่ได้จากงานวิจัย R to R ต้อง valid และเป็นความจริง เพราะมันมีความจริงตามธรรมชาตินั่นคือความจริงอะไรที่มันแตกต่างมาก เราไม่จำเป็นต้องใช้แว่นขยายที่ละเอียดที่จะบอกว่าอะไรดีกว่าอะไร เช่น ถ้าให้ผมไปวิ่งแข่งกับอูเซนโบลต์ แม้แต่เด็กอนุบาลเห็นก็รู้ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน แต่ถ้าคู่แข่งของอูเซนโบลต์เนี่ยเป็น อเมริกาที่เป็นคู่แข่งที่สูสี บางครั้งอาจต้องใช้ภาพถ่ายถึงจะรู้ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน เพราะฉะนั้นในตัวระเบียบวิธีวิจัยที่เหมาะสมต่างหากที่จะตอบโจทย์ออกแบบนี้แล้วมันใช้ได้ในชีวิตจริง เป็นสิ่งที่ที่ R to R กำลัง implement ไปนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกเรื่องต้องเป็น อาร์ ซี ที ทุกเรื่องจะต้องเป็นแบบแบบนั้นหมด เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ feasibility แต่แน่นอนว่า เราต้องมั่นใจว่า ผลงานวิจัยที่ออกมาจาก R to R นั้น เชื่อถือได้นะครับ ซึ่งอยากให้พวกเรามั่นใจว่ามันคือวิจัย นะครับ เพียงแต่สิ่งตรงนี้มันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ และเมื่อเราเก่งขึ้น เราก็จะเรียนรู้ถึงระเบียบวิธีวิจัยที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ เป็น learning
ค่ะ
ทั้งกระบวนธรรมทำแล้วก็เรื่องของการหาโจทย์ปัญหา
ใช่ค่ะคือในฐานะที่ตัวเองเป็นนักปฏิบัตินะคะ แล้วก็ไม่ใช่นักวิจัย เราจะรู้สึกดีทุกครั้งเลยที่เรื่องอะไรก็ได้ที่มันสามารถมาเปลี่ยนเราที่หน้างานแล้วก็เกิดเห็นผลทันที งานวิจัยเลิศหรูเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เราเคยอ่าน แล้วเราก็รู้สึกโอ๊ยดีจังเลยระเบียบวิธีวิจัยเลิศมากๆเลยค่ะเราก็ชื่นชมนะคะ แต่มันไม่เคยแตะลงที่ปัญหากลางใจ ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ ทุกอย่างมันเป็นความสมดุลนะคะอาจารย์เชิดชัยหนูคิดว่าโลกนี้มันต้องมีทุกด้านมันต้องมีทั้งวิจัยในระดับที่เลิศหรูแต่ในฐานะที่เราเป็นคนงานประจำ เราเป็นคนหน้างานที่ไม่ได้มีความรู้เลิศหรูอะไรล่ะที่มาช่วยแก้ปัญหาให้เราแก้ปัญหางานประจำเราได้แล้วผลลัพธ์เกิดขึ้นกับคนไข้ของเรา ทันตาเห็น ทำค่ะ ไม่ต้องได้รางวัลอะไรด้วยนะคะไม่ต้องว่าเป็นงานวิจัยระดับเลิศแต่เป็นอะไรที่สามารถแก้ปัญหาหน้างานแล้วคนไข้ได้ประโยชน์ทำค่ะ ทำทำทั้งทั้งที่หลายคนอาจจะทักท้วงว่าหมอนุ้ยมันน่าเชื่อถือเชิง evidence based เหรอ ไม่รู้อะค่ะรู้แต่ว่าแม่รอดอะ แล้วก็รู้แต่ว่า ภาวะแทรกซ้อนจากตกเลือดหลังคลอดมันดีขึ้นเรื่อยๆหนูก็ไม่รู้นะอันนี้มันเป็นคนหน้างานซึ่งหนูคิดว่ามีคนหน้างานอีกคนที่นั่งข้างๆอยู่ระหว่างกลาง อาจารย์วสันต์เนี่ยหนูเชิญมาแกยังไม่รู้จัก R ทู อาร์ เลยค่ะ สิ่งที่แกทำเนี่ยมันคืองานประจำแล้วก็ไม่ได้รู้กระบวนการระเบียบวิธีวิจัยใดๆแต่มันเกิดจากงานประจำฟังไปฟังมาเนี่ยแกก็เคลิ้มไปแล้วว่าผมทำ R ทู อาร์ ซึ่งหนูคิดว่าหลายคนในที่นี้ก็เคลิ้มไปกับอาจารย์วสันต์ด้วยว่ากำลังทำ R ทู อาร์ แล้วถ้าเราเดินโครงการนี้ร่วมกันอาจารย์ก็จะเป็นหนึ่งใน area ของโรงพยาบาลน่ะที่กำลังจะทำเรื่องนี้ในเฉพาะของจังหวัดน่านอาจารย์มีความรู้สึกและความคิดเห็นยังไงกับ session ที่เราชวนกันมาคุยในวันนี้ว่าเราจะเดินจะก้าวกันได้ไหมคะ
ครับก็อย่างที่ที่บอกแต่แรกว่าการที่เรานำไปใช้นะครับเหมือนกับว่าเราเอามองว่ามันเป็นของดูเหมือนเขาเรียกว่ามี evidence base ระดับหนึ่งที่บอกว่าดี แต่อย่างที่อาจารย์เชิดชัยบอกเหมือนกันว่าเพื่อเราเอาไปใช้เนี่ยมันดีจริงไหมกับบริบทของเรา มันได้ประโยชน์ไหมมันช่วยป้องกัน มันช่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากการตกเลือดหลังคลอดไหม มันก็คือต้องไปศึกษากันต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ถ้าเกิดผลลัพธ์ในภาพรวมมันยืนยันว่ามันเป็นประโยชน์ มันช่วยลดภาวะแทรกซ้อน มันยิ่งเขาเรียกว่า firm ทำให้กระบวนการหรือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยิ่งแน่นอนมั่นใจ มีการศึกษา มีการวิจัยในระดับที่เยอะขึ้นนะครับ หลากหลายจังหวัด หลากหลายบริบทแล้วได้ผลลัพธ์สมมติได้อย่างนั้นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะไปขยายงานตรงนี้ต่อไป อาจจะไม่ใช่แค่เขตของผม อาจจะไปเขตอื่นที่อยู่ใกล้เคียงหรือมากไปกว่านั้น อันนี้คือคือเป็นภาพฝันอีกเช่นกันนะครับ ก็เลย ในส่วนนี้เนี่ยก็เลยจะไปขยายต่อในส่วนหนึ่งก็คือกรณีที่เขาไปใช้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการไปขอข้อมูล หรือว่ามีการไปเสนอแนะเรื่องการศึกษาวิจัยต่อ เพราะต้องยอมรับว่า ก่อนเข้าเข้าขึ้นเวทีก็ยังถามว่าเอ๊ะ อาร์ ทู อาร์ เขตภาคเหนือกับ อาร์ ทู อาร์ ของส่วนกลางทำไมดูเหมือนกับไม่ค่อยได้จอยกันเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะจะยังมีอะไรความเข้าใจที่ไม่ตรงกันในส่วนหนึ่งนะครับก็เลยมองว่าเออตรงส่วนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้ อาร์ ทู อาร์ ของเขตเขตของผมเนี่ยอาจจะสนใจตรงนี้มากขึ้นอาจจะมีการจอยกับ อาร์ ทู อาร์ ในส่วนนี้มากขึ้นนะครับก็นี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการขยายเรื่องของการเรียนรู้ขยายเรื่องของ อาร์ ทู อาร์ ให้มันกว้างไกลมากขึ้นและผลลัพธ์ที่ได้ประโยชน์ที่เกิดคือเกิดกับคนไข้และที่สำคัญคือทุกคนที่ได้ทำตรงนี้เนี่ยถ้าใครทำได้ถึง ระเบียบวิธีวิจัยถูกต้องแล้วก็สามารถนำผลมานำเสนอแล้วก็ตีพิมพ์ได้ก็เป็นประโยชน์ส่วนตัวอีกนะครับเนาะและผลลัพธ์ที่ได้จากการทำตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ในภาพรวมนะครับในระดับที่อาจจะไปสื่อสารต่อหรืออาจจะเอาไปขยายผลหรืออาจไปใช้ในการอ้างอิงนะครับในระดับที่เป็นที่คุณหมอนุ้ยต้องการก็ได้ที่เป็นนโยบายที่ว่าผลลัพธ์แบบนี้ได้เป็นอย่างนี้จะเอาไปขยายต่อไหมอะไรไหมนะครับนะก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์และก็ยินดีนะครับถ้าเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นในอนาคตเรื่องของการที่จะศึกษาวิจัยในส่วนนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ อาจารย์เชิดยกมือต่อได้เลยค่ะ
ครับมีพอดีที่อาจารย์วสันต์พูดมาก็ มาติ๊กอันหนึ่งที่ที่อยากจะแชร์ตรงนั้นหนึ่งนะฮะว่า เวลาเราทำงานร่วมกันเนี่ยเวลาจะไปกระจายผลเนี่ย หลายบางอย่างเรานึกว่า อำนาจก็คือสั่งให้ทำ
ถูกต้อง
นะครับ แต่เราพบว่าอำนาจที่มองไม่เห็นและยิ่งใหญ่กว่าอำนาจที่เป็นคำสั่งคือข้อมูล ผมเชื่อว่าเวลาเราประชุมกันแล้วเราบอกว่าถุงเนี่ยดีเอาไปใช้เถอะ แล้วผู้อำนวยการก็สั่งให้ใช้ เขตสั่งให้ใช้ ผมเชื่อว่า power มันจะน้อยกว่าถ้าเราบอกว่า มันมี evidence ที่บอกว่าบริบทแบบเราในโรงพยาบาลชุมชนเขาเอาไปใช้แล้วเขาปรับระบบแบบนี้ ตรงนี้ต่างหากที่เราพบว่าหลายๆเรื่องเมื่อมี อาร์ ทู อาร์ เข้าไป มันเกิดการต่อยอดแล้วคุยกันได้อย่างน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหลายๆที่ที่เราได้ไปเจอหรือได้ไปเห็นนะครับผมคิดว่าอันนี้แหละคือเป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ที่เราสังเกตได้และเรา อยากจะศึกษาวิจัยเรื่องนี้อีกเหมือนกันนะครับว่าเมื่อทีมคร่อมสายงานหรือ ในหลายๆหน่วยงานเนี่ย ทำวิจัย อาร์ ทู อาร์ แล้วทำไมมันเกิดผลทั้งๆที่เมื่อก่อน ก็พยายามผลักดันเรื่องนี้แต่พอไม่ได้เก็บเป็นข้อมูลแล้วมาวิเคราะห์ร่วมกันมันกลับไปไม่ค่อยไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมันไม่มีพลังอำนาจที่มองไม่เห็นก็คือ ข้อมูล evidence ที่ทุกคนยอมรับในบริบทแบบเรานะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งแต่มีอันหนึ่งที่ผมขออนุญาตเสริมเพิ่มก็คือเรื่อง cost หลายท่านอย่าไปกังวลมากนักว่าเอ๊ะราคา ห้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท สาม บาทอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเรามองเรื่อง cost เราต้องมองให้ครบทุกกระบวนการฮะ ว่า ราคาที่เราซื้อมา กับภาระงานของคนหน้างาน กับข้อมูลที่ได้แล้วท้ายที่สุดมันไปลด ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในอนาคตเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
รวมกันทั้งหมดฮะถึงจะบอกได้ว่า คุ้มไม่คุ้ม
ใช่ค่ะ
นะครับอยากอยากจะฝากตรงนี้ไว้เพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลมากขึ้น จากไอ้ตัวเลขของแบ็กนั้นว่า ปริมาณเท่าไหร่เรทเท่าไหร่ได้แล้วลดภาระงานของคนในการมาดูด้วยนะครับ ท้ายสุดมันลดภาวะแทรกซ้อน save life หนึ่งคน ทั้งปีใช้เงิน เก้าหมื่น เนี่ยโอ้โหมันคุ้มมากเลย
ใช่ค่ะ
save ภาวะผ่าตัด hysterectomy หนึ่งผมว่ามันยิ่งกว่าเกินคุ้มแล้วก็บวกกับ man hour นะครับตรงนี้ผมคิดว่าแต่ไม่ได้แปลว่าสามบาทของอาจารย์ไม่คุ้มนะครับสุดท้ายถ้ามันภาพรวมมามันคุ้มก็ได้หรือสามบาทอาจจะไม่คุ้มก็ได้เพราะว่าอาจจะลดได้น้อยกว่าเก้าสิบบาทไปหนึ่งรายเนี่ย
ใช่
ก็แสดงว่ามันไม่คุ้มละอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเพียงแต่เปิดมุมมองให้เพิ่มขึ้นว่าการมองเรื่อง cost คงไม่ได้มองแค่ แค่ต้นทุนที่ที่เราซื้อมา
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะในเคสที่เกี่ยวกับแม่ cost ของมันมากกว่าการรักษาพยาบาลเพราะเมื่อใดที่เราเสียชีวิตแม่หนึ่งคนเอฟเฟกไปจนถึงเรื่องราวในครอบครัวเขาและนำมาซึ่งค่าเสียหายที่ประมาณการไม่ได้มากกว่าเก้าสิบบาทหรือสามบาทไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคะหนูเห็นอาจารย์วิบูลย์พันธ์ที่รักของหนูขยับอาจารย์สักนิดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องสรุปใน session ของเราแล้วค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ คือก็แค่ อยากจะชวนให้พวกเรากลับไปถามพรรคพวกเราว่า เราจะ วัดปริมาณเลือดหลังคลอดที่คนไข้เสียได้ด้วยวิธีการไหน นะคะ แล้วเราก็มี option หนึ่งที่เสนอให้ท่านนะคะ ท่านอย่าเพิ่งสนใจในเรื่อง cost effectiveness เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราตัดตัวแปรออกไปให้มากที่สุด สิ่งที่เราได้คำตอบมามันก็จะแม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะให้เราคิดว่าวัตถุประสงค์ ที่เราจะเอาถุงตวงเลือดนี่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่ามันเกินห้าร้อยหรือยังนะคะ เรากำลังจะบอกว่า เราจะพยายามทำไม่ให้ถึงห้าร้อย แล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามันถึงจุดหนึ่งจุดใด ซึ่งที่จริงก็ตั้งตัวเลขสามร้อยแต่ก็ จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะ สามร้อยนี่มันก็ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เหมาะเพราะบางทีบางคนอยู่ใน
แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน
ในภูเขา
ใช่อาจจะไม่เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะเพราะนั้นท่านก็ไปตั้งต้นกันเถอะว่าเราจะทำ alert line ได้กันอย่างแค่ไหนอย่างไร
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันทำให้เห็นเลยค่ะว่าเราสามารถทำ R2R Meta ได้จริงๆเพราะว่ามันมีความหลากหลายในแต่ละที่และคุณประโยชน์ที่จะได้รับแตกต่างกันอาจารย์เชิดชัยได้กล่าวไว้ว่าอำนาจมันมีสองอย่างเนาะ อำนาจในเรื่องของการสั่งการซึ่งเป็น policy อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วมันก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันอาจจะไม่ยั่งยืนอำนาจถัดมาที่อาจารย์เพิดพูดถึงก็คือเรื่องของ evidence base นั่นคือความรู้ความรู้อาจจะทำให้คนเชื่อและคิดแล้วก็ทำตามด้วย evidence base แต่หนูคิดว่ามันมีอีกอำนาจหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นอำนาจที่ค่อนข้างยั่งยืนแต่ใช้เวลา คืออำนาจที่คนเข้ามาด้วยใจมันเหมือนกับสามเหลี่ยมตรงนี้แหละค่ะมันเกิดจากคนหน้างานอยากจะทำด้วยใจ evidence เป็นตัวส่งเสริมให้เขารู้สึกทำด้วยความมั่นใจ policy เป็นตัวเสริมให้เขารู้สึกว่าทำแล้วมีคนช่วยแต่ถ้ามันไม่เริ่มด้วยอำนาจของใจของคนมันไม่เกิดสักอย่างดังนั้นสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะพอดีอาจารย์โกมาศมาเราอาจจะมีเวลาให้สรุปสั้นๆคนละหนึ่งประโยคนิดนึงนะคะก่อนที่จะขยับถัดไปแล้วหนูก็มีตรงนี้มาค่ะก่อนเริ่มต้นเราก็เชิญอาจารย์โกมาศมาในสไลด์ของเรานะคะตอนจะจบนะคะก็ยืมสไลด์อาจารย์โกมาศมาสำหรับจบเอาขึ้นไว้ก่อนค่ะเพื่อที่จะรอนะคะหนูเรียนเชิญอาจารย์วสันต์อาจารย์วิบูลย์พันธ์และอาจารย์เชิดสรุปกันคนละนิดๆนะคะคนละนิดหนึ่งประเด็นนะคะก่อนที่เราจะทิ้งท้ายที่ session นี้ค่ะ เชิญอาจารย์วิบูลย์พันธ์ค่ะ อาจารย์วสันต์ก่อนค่ะ
ครับก็ในฐานะผู้ปฏิบัตินะครับก็มองว่าเรื่องของไอ้ ปัญหาตกเลือดหลังคลอดเนี่ยมันมีประเด็นเยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของกระบวนการในการดูแลและการจัดการนะครับเรื่องของการใช้ถุงตวงเลือดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการ early diagnosis ในเรื่องของการที่จะจัดการในเบื้องต้นให้เร็วนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับที่สำคัญก็คือการนำไปใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อยอดได้นะครับว่า ผลผลลัพธ์ของการใช้ในส่วนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเหมาะสมหรือไม่ได้ประสิทธิผลอย่างที่เราคาดหวังเราต้องการหรือเปล่านะครับตามบริบทของเราซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นประโยชน์และอันที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้สามารถเกิดการเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับที่มาแชร์ลิงในวันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราต้องบังคับให้ทุกคนเอาไปใช้แต่เราเหมือนกับเชิญชวนให้เอาไปใช้แล้วก็ไปขยายต่อว่ามันเป็นประโยชน์จริงไหมมันต้องไปพัฒนาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ต้องไปปรับอะไรอีกหรือเปล่าแล้วมันได้ประโยชน์จริงไหมสำหรับบริบทสำหรับตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้ตรงนี้มันเป็นประโยชน์ทั้งในภาพรวมเป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของการเรียนรู้เป็นประโยชน์ในส่วนของคนที่ศึกษาด้วยตัวเองก็คือได้ ได้เรื่องของผลงานได้เครื่องอะไรก็คิดว่าในส่วนนี้อาจจะเป็นจุดตั้งต้นที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับในการที่จะไปขยายต่อและในที่สุดก็คือผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับก็คือ เป็นไปได้ที่ว่าอัตราการตกเลือดหลังคลอดน่าจะลดลงหรือความรุนแรงของการตกเลือดหลังคลอดลดลงและแม่ตายจากตกเลือดหลังคลอดน่าจะลดลงด้วยถ้าเราทำในส่วนนี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์วสันต์ค่ะเรียนเชิญอาจารย์เชิดค่ะสรุปทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตยืมคำโค้ดของแม่ชีเทเรซ่านะครับ บอกว่า
ค่ะ
พวกพวกเราไม่ได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่หรอก แต่เราเป็นคนเล็กๆ ที่ทำเรื่องเล็กๆ แต่ด้วยใจ ที่อยาก ให้มันดีเป็น passion และคนเล็กๆ รวมกันนี่แหละ มันจะได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ผมคิดว่าพวกท่านเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ทำเรื่องเล็กๆ แต่รวมกันมันจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ลดอัตราตายของแม่หลังคลอด ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าถ้ามีโอกาสก็ขอให้เข้ามาร่วมใน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
โครงการ
ก็ได้นะคะในอนาคตค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณอาจารย์เชิดชัยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
ก็สั้นๆนะคะ ถ้าท่านกลับไปแล้วก็ไปวัดไปตวงเลือดให้มันชัดเจนจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของ postpartum hemorrhage ของท่านจะสูงขึ้นเยอะแยะ อย่าตกใจนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ท่านใช้แล้วต่อไปเปอร์เซ็นต์ของท่านจะลดเองโดยปริยายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการวัดผลของกระทรวงของกรมการแพทย์ห้ามเกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะขณะนี้ทางกระทรวงหรือกรมอนามัยหรือกรมการแพทย์ก็ทราบแล้วว่าอะไรคือข้อเท็จจริงนะคะ อันนั้นยืนยันได้เลยว่าไม่ต้องกังวลกับผลที่จะเกิดจากการวัดผลงานของท่านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กำลังจะมุ่งมั่นดู ผู้หญิงของเรานะคะ ให้ปลอดภัยไม่ใช่แค่ตายนะคะ ก็ลดการสูญเสียมดลูก ลดการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์วิบูลย์พันธ์ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะของ session ถือว่าเป็นการเปิดตัวสู่ session ถัดไปด้วยนะคะนุ้ยขอย้อนกลับมาที่สไลด์แผ่นแรกที่พูดถึงจินตนาการนะคะ คำพูดนะคะที่อาจารย์โกมาศนะคะได้กรุณาพูดบนเวที เอช เอ National Forum กล่าวไว้ว่า ความสามารถอันน่ามหัศจรรย์ของมนุษย์สร้างจินตภาพที่ไม่มีอยู่ก่อนโดยใช้ประสบการณ์การรับรู้และความคิด นุ้ยคิดว่าเวทีแห่งนี้ณวันนี้ คนที่นั่งตรงนี้ใช้ประสบการณ์ ของการทำงาน ที่เกือบตลอดชีวิตการรับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และใช้ความคิด ว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องที่เป็นมาอย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันยังไม่เคยมีอยู่ก่อนเลย เรายังไม่สามารถทำให้การประมาณเลือดตกเลือดหลังคลอด ได้อย่าง accuracy แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ป้องกันได้ในเรื่องของภาวะตกเลือดหลังคลอดที่ครอบคลุมแม่ทั้งประเทศ มันเป็นความสามารถน่ามหัศจรรย์จริงๆค่ะ ที่คนที่แตกต่างกัน คิดและจินตนาการในเรื่องเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้เพราะว่า เราตั้งใจที่จะมีจินตนาการ ผสานความคิดและความรู้ ก้าวเข้าสู่การพัฒนาคุณภาพ อันเป็นประโยชน์กับคนไข้และประชาชนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากจากท่านวิทยากรทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์เชิดชัย